ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Just Jay กับเกม Black Clover Rise of Wizard King นะคะหรือว่าเกม Black Clover Mobile กันเองค่ะ วันนี้อยู่ในเซิร์ฟไทยนะคะ วันนี้เนี่ยโอ้โห ไอ ดี เรียกได้ว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันมากๆนะคะสำหรับ ไอ ดี ไอ ดี นี้นะ Easy Man นะคะวันนี้ยืม ไอ ดี ของคุณ Easy Man นะคะหรือว่าอาเฮียของเรานะ พี่ใหญ่ปะทูนั่นเองนะ เออ เดี๋ยววันนี้เนี่ยมาลองทีมให้ดูนะคะ ทีมที่จะมาลองวันนี้ก็คือเป็นทีมแดงล้วนนั่นเองนะ เพราะว่าพี่ปะทูนะคะเขาเพิ่งรีวิวยูโนะนะคะร่างรุ่นอรุณไปนะก็ปั้นค่อนข้างเดือดอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์กันสักนิดนึงนะคะ ขอไม่ลงรายละเอียดเป็นอันเนาะแต่ว่ารวมๆแล้วคร่าวๆ stat ประมาณนี้นะคะเป็น debuffer สายกึ่ง damage นั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยถ้านึกถึงเขาเรียกอะไรอะถ้านึกถึงตัวละครยามินะถ้าถามว่าใครเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟไทยและเซิร์ฟญี่ปุ่นนะก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะที่จะเป็นยามิสกิฮิโร่ของคุณปะทูนะโหวันนี้ก็เลยยืม ไอ ดี มาเลยทั้ง ไอ ดี เนี่ยพอจะมาเล่น สอง ตัวนี้ตัวหลักนะคะเป็นทีมแดงล้วนนั่นเองอุปกรณ์ของยามิเนี่ยก็คือใส่เป็นเซตประมาณนี้เลยนะคะพลัง หกหมื่นหกพัน เนาะนี่นะ เอ ที เค สี่หมื่น กว่าๆเนาะแล้วที่เหลือก็คร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะที่จะเล่นด้วยในทีมแดงล้วนก็จะเป็นในส่วนของโนเอลนะ อุปกรณ์ก็ประมาณนี้นะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะ เอ็ม เอ ที เค ห้าหมื่น นะโอ้โหโคตรเดือดนะเออพี่แกนี่โคตรเดือดนะสำหรับตัวละครแต่ละตัวเซิร์ฟไทยเซิร์ฟญี่ปุ่นเขาก็เดือดเหมือนกันหมดเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้มาลองทีมแดงล้วนกันดูแล้วกัน เพราะว่ายูโนะนะคะถ้าเราใส่ทีมแดงล้วนมันจะมี buff ให้เนาะเป็น skill ติดตัวของเขาเลยนะคะก็คือหากพันธมิตรเป็นสายพลังนะคะหรือว่าสีแดงนั่นเองนะจะให้ผล buff เพิ่มความคล่องตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับตัวเองเท่ากับว่ายูเอ่อยูโนะเนี่ยจะได้เปิดก่อนแบบแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเปิดก่อนชนะทั้งตัววอนทอลนะคะแล้วก็ตัวฟินลันเลยนั่นเองสำหรับใครที่เล่นทีม speed นะยูโนะบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ที่จะเล่นกับทีมแดงเนาะแต่ปัจจุบันต้องเกริ่นก่อนว่ายูโนะมันอาจจะแสดงประสิทธิภาพได้ไม่ดีเท่าที่ควร เพราะว่ามันจะไปโหดจริงๆ ไปเก่งจริงๆเนี่ยช่วงตอนที่อาสตากับแม่มดเข้ามาช่วงนั้นนี่คือแทบจะแบบเล่น สาม ตัวนี้แทบจะทุกทีมต้องเล่นยูโนะนะแล้วก็มีอาสตาปีศาจเนาะแล้วก็มีแม่มดนั่นเองตอนนั้นคือยูโนะจะเฉิดฉายแบบสุดๆ แต่ว่าปัจจุบันมันยังไม่เข้าเจ๊ก็จะมาลองทีมแบบว่าทีมแดงที่มียามิสกิเฮโร่แล้วก็โนเอลนั่นเองเนาะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะก็ไปดูกันเลย Richman Shop โนหนึ่งเรื่องการเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้กับเกม Black Clover Mobile เติมง่ายในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ เติมก่อนค่อยจ่ายก็ได้นะเพราะมีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายเติมในเว็บก็ได้เติมในไลน์ก็ดีเติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมแล้วต้อง Richman Shop ไอเรามันก็คนดวงไม่ดี จะสุ่มกาชาทั้งที ดวงก็ไม่มา แต่ไม่เป็นไร เพราะตอนนี้เรามี Starbucks เว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม Black Clover และ ไอ ดี เกมอื่นๆอีกมากมาย มีทั้ง ไอ ดี พร้อมเล่น ไอ ดี ดองเพชร ไอ ดี บ้านโต สามารถเข้ามาใช้สินค้าได้เลย ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ที่มีโนเอลบึ้มบึ้มสีดาวแบบนี้ หรือ ไอ ดี ทีมฟ้าครบเซตเอาไว้ฟาร์มด่านอุปกรณ์ ไอ ดี ไลอาและลิสสองดาวก็มีนะ หรือใครหา ไอ ดี ดองเพชรบึ้มบึ้มแบ็คคริสตัลเกือบหมื่นเพชรก็มีเหมือนกัน ซื้อขายง่ายปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Starbucks มาทุกคนทีมแรกนะ ขอเจอกับคุณชิฮิโร่นะฮะ มีในส่วนของลาเดสโนเอลจักรพรรดิแล้วก็มิโมเนาะ ทีมนี้ก็น่าจะเห็นเล่นๆกันหลายคนอยู่นะ ส่วนเราก็จะมาในส่วนของยามินะฮะ กลับมาเฉิดฉายได้อีกครั้งเนาะ เพราะว่าเล่นทีมแดงล้วนแล้วก็จะมี debuffer ในส่วนของชาร์ลอตเข้ามานะ เล่น debuffer สองตัวเลยนะ ชาร์ลอตกับยูโน่นะคะ แล้วก็ damage สองตัวยามิกับโนเอลนั่นเอง มาทุกคน มาดูกันนะว่าทีมนี้จะเป็นยังไง ในส่วนของยูโน่เราจะทำการใบ้ตัวที่ skill มันมีผลป่วนค่อนข้างสูงก็คือ ส่วนเจจะใบ้เป็นลาเดสละกันเนาะ เพราะว่ามันกลางเกาะนะ เดี๋ยวจะสู้ยากนะ ทีมเรารีบเล่นรีบจบ ใบ้ไปแล้วพร้อมกับทำการยั่วยุและชาร์ลอตใช้ skill สองเพื่อแปะ debuff ตีตาเข้าให้นะ เออ ตาเกือบบอดนะคะ โดนตีตา เอาไม่ใช่ อ่ะ แล้วโนเอล อืม ถ้าเราฆ่าตัวที่ติด debuff ตีตาได้นะ เราจะได้ turn เพิ่มทันทีนะ โนเอลจะใช้เป็น skill สามแล้วกัน อ่ะ น่าจะฆ่าได้สักตัวแหละ บึ้ม โอเค โอ้โห ไม่ใช่สักตัว หลายตัวกันเลยทีเดียวนะ จูเลียต เออ เรียบร้อย และเกิดมาใหม่เราได้เพิ่มอีกนะ เพราะว่า <laughs> เออ โอ้โห ไม่ได้เล่น เออ อีกแล้ว <laughs> ยามิยังไม่ได้เล่นเลยทุกคน ตายหมดแล้ว เรียบร้อยสำหรับตาแรก โนเอลแบบว่า burst รัวๆนะฮะ ขอดู damage รวมกันซะหน่อยนะ โนเอลทำ damage ไปที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอ็ม วี พี นะ สามแสนห้าหมื่น damage เลยนั่นเอง จริงๆ ชาร์ลอตมันเล่นกับมาร์ทไม่ได้ทุกคน เพราะว่ามันจะมีกัน debuff เนาะ แต่นี่คือทีมมาร์ทสามตัว ทีมมาร์ทสามตัวแบบนี้เราต้องเล่นฟินลันก็ได้นะ เราจะเปลี่ยนมาเล่นของทีมฟินลันแบบนี้นะ ฟินลัน เอ่อ เราต้องเอาไอ้นี่ออกนะฮะ แล้วเอายามิเข้า ไม่ใช่ยามิตัวนี้สิ ยามิสีแดง เอ่อ ยามิ ยามิสีแดงนี่ อืมมีในส่วนของยามิฟินลันเนาะ โนเอล แล้วก็ยูโน่นั่นเอง อ่ะ มาลองสู้คุณชูชาดูนะ มา มาทุกคน ฝั่งเราน่าจะเปิดก่อนอีกเช่นเคยนะ ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคย ไม่เคยเห็นใครใช้ยูโน่เลยนะ ตอนนี้เราจะ เอ่อ ใช้ในส่วนของ เอ่อ จริงๆทีมเราก็ได้เปิดก่อนทั้งทีมอยู่แล้วนะ ก็ใบในส่วนของลาเดสเช่นเคยนะ เผื่อเอาไม่ลง มาแล้วก็ฟินลันนะ skill สองนะ จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีแล้วแต่ skill สามจะเป็นเพิ่ม cri นั่นเอง จะใช้ skill สองพอ เพิ่มพลังโจมตีให้ทีมฮะ มา แล้วก็โนเอลน่าจะปิดฉากได้หรือเปล่า อืม เรียบร้อยสวยงามมาก มา และยามีใช้ skill หนึ่งเพื่อ อือโอ้โห เรียบร้อยฮะ ฝั่งตรงข้ามไม่ได้เล่นเลยนะ เหลือแต่มาร์ทตัวเดียวนะทุกคน อันนี้เพิ่มความคล่องตัว อันนี้ใบนะ อ่ะ อดเล่นไม่ได้เล่นเลย <laughs> เศร้าอ่ะทุกคนไม่ไม่ได้เล่นเลยนะ มา นี่ขนาดยังไม่ได้ดึงประสิทธิภาพมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ยังขนาดนี้ หรือตัวเขาโหดวะ เออ ติดเลือดไหลรัวๆ จังหวะนี้ อ่ะ มา เลือดไหลวะเนี่ย เลือดไหลตายปะเนี่ย เออจบฉากเรียบร้อยฮะ โอ้สวยงามมาก มาในส่วนของทีมนี้นะ คุณวาชินะ มีทั้งในส่วนของมาร์ทแล้วก็มีทั้งส่วนของโรตัสสองตัวนี้อยู่คู่กันนะ ดูตีนได้นะ อ่า แล้วก็มีมิโมเอาไว้ชุบอีกมาเดี๋ยวเรามาลองดูนะว่าจะเป็นยังไง มาฮะ ตานี้จะคิดว่าน่าจะใบมิโมนะ เพราะว่าถ้ามันไม่ตายแล้วมันชุบขึ้นมาแล้วน่าจะมีปัญหากันได้นะ อ่ะ ใบมิโมไปก่อน อืม โอเค เรียบร้อย และฟินแลนด์เรา buff เอ ที เค ขึ้นเช่นเคยฮะ อ่า แล้วก็ยามิปิดเพื่อไม่ให้ฮิวได้นะ แล้วก็มีเลือดไหลด้วย โอ้ มา โดนสะท้อนไปฮะ จังหวะนี้ มาจักรพรรดิยืนให้อยู่ เอื้อ ยืน เอาจักรพรรดิไม่อยู่ โอ้โห อือหือจักรพรรดิเขาแรงจังวะ ทำไมจักรพรรดิเขาแรงจังวะทุกคน โอ้โห สุดยอดฮะ ไหนดู damage รวมจักรพรรดิจูเลียสใส่ไปที่สามแสนสาม เฮ้ย หรือว่าจริงๆ อ๋อ เราใส่จูเลียสไม่ได้ เพราะว่าเป็นสีฟ้าเนาะ เพราะเราจะเล่นทีมแดงล้วน อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองทีมถัดไปกันนะ ถัดมาทุกคนเรามาเจอคุณอาโปนะฮะ เหมือนจะเป็นทีมรถแห่นะ แต่ว่าทีมรถแห่ต้องกำจัดด้วยการใช้รถแห่นะฮะ มา แห่มาแห่กลับไม่โกงฮะ แบบนี้ มา ลองเล่นดูว่าจะเป็นยังไงนะ มาทุกคน เดี๋ยวตานี้นะ โอ้โห เราใบ้ใครดีนะ จูเลียสละกัน จะได้ไม่ต้องใช้ skill อ่ะ จู โอ้โห แล้วจูโดนแรงด้วยนะ จูเลียสโดนอย่างแรงเมื่อกี้ buff เพิ่มมาก็เล่นไม่ได้อยู่ดีฮะ เออ อืม สวย โอ้โห และโนเอลแค่ต้องยืนรับ damage โนเอลให้ไหว มา จังหวะนี้สวยจัด ตีตาไปเลย น่าจะตายทันทีเลยปะเนี่ย ยังฮะ แล้วก็บึ้ม จบเกม โอ้โหกะจะเล่นแบบว่า ตีแล้วก็ฝั่งตรงข้ามตายแล้วเราก็ตีสวนนะฮะ เพราะว่าถ้าใส่ชาลอตมาใช่ไหม ถ้ามันติดตีตาแล้วเราตีตัวที่มี skill ตีตาเนี่ย เอ้ยเขาเรียกอะไร buff ตีตาตายนะ มันจะให้ turn เราเพิ่มเนาะกะจะเล่นเป็น way นั้นซะหน่อยไม่ทันได้เล่นเลยจบก่อน อ่ะ โนเอลไปนะแสนหกแล้วยามิตามมันติดๆที่แสนสี่นั่นเองอ่ะ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับทีมสีแดงล้วนนะ สามารถใส่เป็นจริงๆในส่วนของชาลอตเนี่ยเปลี่ยนสับเปลี่ยนได้นะ สามารถสับเปลี่ยนเป็นในส่วนของฟินแลนด์ก็ได้หรือว่าชาลอตก็ได้หรือว่าใครมีตัวสีแดงอื่นๆที่เก่งเนี่ยก็สามารถเอามาใส่เซตนี้ได้นะ ส่วน เอ่อ damage สีแดง ดี พี เอส สีแดงถ้าโนเอลก็น่าจะไม่คิดไม่ออกนะคิดแต่โนเอลกับยามิออกนะเออในส่วนของทีมแดงล้วนถ้าเป็น ดี พี เอส เนาะใครมีตัวอะไรก็สามารถเอามาแทรกๆได้นะสำหรับเจคลิปนี้ก็ damage ที่ ดี พี เอส เด่นๆก็จะมีแค่โนเอลกับยามิเนาะนึกไม่ออกจริงว่าจะใส่สีแดงตัวอื่นเป็นตัวอะไรนะก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนหวังว่าทุกคนนะที่ชอบคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ทันแล้วเจอกันใหม่ มื้ออื่นมื้อฮือ เจอ ไอ